สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Aegis Plus Ring Main Unit จาก Lucy Electric ซึ่งจะมีวิธีการติดตั้งดังนี้ครับ
1. ผู้รับเหมาสร้างฐานรองรับ Aegis Plus ริงเมนยูนิต ที่ไซต์งาน โดยขนาดของฐานรองรับจะขึ้นอยู่กับขนาดของ ring main unit ในส่วนของความสูงควรจะสูงตั้งแต่ 60 เซนติเมตร แต่ไม่เกิน 1 เมตร 2. นำ Aegis Plus ริงเมนยูนิต ขึ้นฐานรองรับ โดยการถอด ring main unit ออกจากไม้พาเลท ถอดน็อตยึด ring main unit กับไม้พาเลทจำนวน 4 ตัว หน้า 2 ตัว หลัง 2 ตัว 3. การที่จะถอดน็อตยึด ring main unit จำเป็นต้องสับกาวทุกฟังก์ชันก่อน หลังจากนั้นก็ถอดฝา cable box ออกทุกฟังก์ชัน จะมองเห็นน็อตยึดแผ่นรอง ring main unit สีเทา เบอร์ M6 ฟังก์ชันละ 2 ตัว ถอดน็อต M6 ออกทุกตัว หลังจากนั้นถอดแผ่นรอง ring main unit สีเทา จะมองเห็นน็อตยึดไม้พาเลท แล้วค่อยถอดน็อตยึดพาเลทออก 4. นำ Aegis Plus ริงเมนยูนิต ออกจากไม้พาเลท เคลื่อนย้ายขึ้นฐานรองรับโดยวิธีทางเทคนิคโดยทีมผู้เชี่ยวชาญ 5. ติดตั้งหัวสายเข้ากับ bushing ทุกๆฟังก์ชัน ซึ่ง Aegis Plus ริงเมนยูนิต ของ Lucy Electric ใช้ bushing Type C DIN 400 6. ทดสอบสายเคเบิลตามมาตรฐานของไฟฟ้าแรงสูง 7. Test High Voltage โดยการ Inject High Voltage เข้าตัว Aegis Plus ริงเมนยูนิต เพื่อตรวจสอบว่า ring main unit พร้อมจะจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบตามมาตรฐานของไฟฟ้าแรงสูง 8. ตั้งค่า Protection Relay ตาม Transformer Loading 9. ทดสอบ Protection Relay เพื่อตรวจสอบว่า Protection Relay สามารถตรวจสั่งการให้ Circuit Breaker trip เมื่อเกิด Fault ต่างๆ ได้หรือไม่
เมื่อทุกขั้นตอนผ่านและพร้อมจ่ายไฟฟ้าระบบ ก็เป็นการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ครับ